หวัดดีครับ หวัดดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่อง baanfai Channel นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่จุดผ่านแดนถาวรไทยลาวนะครับ ท่าเรือบัก อำเภอเชียงของนะครับ ซึ่งอยู่ตรงข้ามกับเมืองห้วยทราย แขวงบ่อแก้วนะครับ วันนี้ก็มาขออัปเดตสถานการณ์น้ำโขงครับ หลังจากที่พายุวิภาเข้าพื้นที่ตั้งแต่วันที่ 22 ครับ ก็วันนี้ถือโอกาสพาท่านมาดูสถานการณ์โดยทั่วไปว่าระดับแม่น้ำโขงวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับ วันนี้ก็วันที่ 28 กรกฎาคมนะครับ จึงถือโอกาสพาท่านนะครับ มาชมสถานการณ์นะครับ ระดับน้ำโขงนะครับ ที่จุดผ่านแดนถาวรนะครับ ไทยลาวท่าเรือบักนะครับ ซึ่งก็น้ำโขงก็มีระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับ ก็วันนี้ถือโอกาสมารายงานสถานการณ์ต่างๆ เกี่ยวกับผลกระทบที่ได้รับจากพายุไต้ฝุ่นวิภานะครับ ซึ่งก็เข้าไทยมาตั้งแต่วันที่ 22 แล้วนะครับ วันนี้ก็วันที่ 28 กรกฎาคม 2568 นะครับ อันนี้ก็เป็นสถานการณ์โดยทั่วไปที่ท่าเรือบักนะครับ อำเภอเชียงของครับ ครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะรายงานสถานการณ์ระดับแม่น้ำโขงนะครับ ก็อยู่บริเวณใกล้เคียงกับท่าเรือบัก นั่นก็คือเขาเรียกว่าลานผ้าทอนะครับ ซึ่งจุดดังกล่าวนั้นนะครับ ทางกรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับ ก็ได้ออกแบบพื้นที่ริมฝั่งโขงนะครับ ให้เป็นลานอเนกประสงค์นะครับ ซึ่งก็จะมีเวทีนะครับ สำหรับการทำกิจกรรม แล้วก็มีลานนะครับที่ระบายสีบนพื้นนะครับ ซึ่งก็การจัดทำดังกล่าวก็ได้แนวความคิดว่าอำเภอเชียงของของเรานั้นนะครับ เป็นแหล่งผ้าทอไทลื้อ จึงได้จัดทำลานแห่งนี้ชื่อว่าลานผ้าทอนะครับ ซึ่งก็มีพื้นที่กว้างพอสมควรสำหรับการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ และนอกจากนี้นะครับ ในบริเวณดังกล่าวยังมีการก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับ ซึ่งได้ขยายงานก่อสร้างออกไปเป็นพื้นที่ระเบียงโขงเพิ่มเติมนะครับ เพื่อเป็นการปรับปรุงเสริมแต่งภูมิทัศน์นะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ 28 นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันหยุด จึงถือโอกาสพาท่านนะครับ มาชมบรรยากาศแล้วก็ถือโอกาสอัปเดตนะครับ สถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำโขงว่าตอนนี้มีสถานะเป็นอย่างไรครับ ก็ตอนนี้ตั้งแต่พายุวิภาเข้านะครับ ก็ตั้งแต่วันที่ 22 มานะครับ ระดับแม่น้ำโขงในตอนนี้นะครับ ก็เพิ่มสูงขึ้นตามลำดับ ก็ แต่ก็ยังไม่เท่ากับระดับในปีที่แล้วนะครับ ซึ่งขณะนี้นะครับผมยืนใกล้จุดกับท่าเรือของฝั่งเมืองห้วยทรายนะครับ ก็คือฝั่งที่อยู่ตรงข้ามนั้นนะครับ ที่เราเห็นมีเรือจอดเรียงรายอยู่ฝั่งโน้น ท่าตรงนั้นก็จะเป็นท่าเรือประจำเมืองนะครับ ซึ่งก็เป็นท่าเรือทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าเป็นท่าเรือข้ามที่เชื่อมโยงกับท่าเรือบัก แล้วก็ท่าเรือที่จะเดินทางไปยังเมืองมรดกโลกหรือหลวงพระบางนะครับ ซึ่งจุดดังกล่าวนั้นเป็นจุดผ่านแดนถาวรนะครับ ที่ใช้ผ่านแดนระหว่างคนไทยและคนลาวนะครับ ซึ่งจะต้องผ่านแดนจากท่าเรือบักนะครับ ที่อยู่บริเวณด้านโน้นนะครับ เมืองที่เราเห็นด้านโน้นก็จะเป็นเมืองห้วยทรายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสถานการณ์น้ำโขงนะครับ ในวันนี้นะครับ ซึ่งขณะนี้กำลังมีการก่อสร้างเพิ่มเติมนะครับ บริเวณระเบียงโขงนะครับ ตรงใกล้เคียงกับลานผ้าทอนะครับ ซึ่งจะเป็นการต่อเติมเสริมแต่งนะให้บริเวณดังกล่าวมีความสวยงามเป็นอย่างมากนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปนะครับ ที่ลานผ้าทออำเภอเชียงของนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ถือโอกาสมาอัปเดตสถานการณ์นะครับ ระดับน้ำโขงนะครับ ที่ลานผ้าทอนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดอื่นๆ อีกครับ ว่าบริเวณจุดอื่นนั้นเป็นอย่างไรบ้างครับ ครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะมารายงานสถานการณ์ระดับน้ำโขงนะครับ ก็ที่ท่าเรือน้ำลึกนะครับ อำเภอเชียงของนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศโดยทั่วไปของท่าเรือน้ำลึกนะครับ วันนี้นะครับก็พาท่านมาดูประมาณ 3-4 จุดนะครับ ของการรายงานของสถานการณ์ระดับน้ำในแม่น้ำโขงในวันนี้นะครับ จุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับ จะเป็นบริเวณท่าเรือน้ำลึกอำเภอเชียงของนะครับ จากจุดดังกล่าวนั้นนะครับ เราสามารถที่จะมองเห็นไปจนถึงท่าเรือบักที่รายงานสถานการณ์เมื่อกี้นี้นะครับ แล้วก็บริเวณใกล้เคียงนั้นก็จะมีท่าเรือน้ำลึกนะครับ ที่อยู่บริเวณใกล้เคียง เราก็จะเห็นเรือที่กำลังดำเนินการสร้างอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่แล้วเสร็จ เป็นเรือสามชั้นขนาดใหญ่นะครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าวนั้นนะครับ ก็เรือดังกล่าวก็นำมาจอดอยู่ที่ท่าเรือน้ำลึกนะครับ ซึ่งจากจุดดังกล่าวนั้นนะครับ เราก็มองเห็นระดับแม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งได้รับผลกระทบจากพายุวิภานะครับ ซึ่งก็ฝนก็ตกอย่างต่อเนื่องนะครับ โดยเฉพาะ 2-3 วันที่ผ่านมานี่ครับ ตกอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ ในภาคเหนือของเรา โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งก็มีระดับน้ำโขงก็เพิ่มสูงขึ้นตามลำดับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับน้ำโขงหรือแม่น้ำสายอื่นๆ นะครับ ที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายนะครับ ซึ่งบริเวณดังกล่าวที่ผมนำท่านมารายงานสถานการณ์ขณะนี้ก็จะเป็นบริเวณ ท่าเรือน้ำลึกนะครับ อำเภอเชียงของนะครับ ซึ่งทุกๆ ครั้งเวลามีเรือท่องเที่ยว หรือเรือขนาดใหญ่นะครับ ที่เป็นเรือท่องเที่ยวเดินทางมาจากเวียงจันทน์และหลวงพระบางนะครับ โดยส่วนใหญ่เรือก็จะมาเทียบท่าบริเวณนี้ครับ ครับ วันนี้ก็ถือโอกาสครับ พาท่านมารายงานสถานการณ์ระดับน้ำนะครับ ที่ท่าเรือน้ำลึกอำเภอเชียงของนะครับ ครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะมารายงานสถานการณ์ระดับน้ำโขงนะครับ ก็คือบริเวณที่ท่าผาถ่านนะครับ ซึ่งเป็นท่าด่านศุลกากรอำเภอเชียงของนะครับ วันนี้เราสังเกตเห็นว่าระดับน้ำโขงก็สูงขึ้นตามลำดับแล้วก็มากขึ้นพอสมควรนะครับ ซึ่งบริเวณที่โขดหินอยู่ด้านหน้า ซึ่งเป็นที่ตั้งของศาลเจ้าพ่อผาถ่านนะครับ ก็ใกล้จะท่วมนะครับ วันนี้พี่น้องชาวเรือก็ได้ขนย้ายศาลนะครับ ขึ้นไปตั้งบริเวณอยู่ที่บริเวณหน้าวัดนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศโดยทั่วไปของสถานการณ์ระดับแม่น้ำโขงนะครับ ที่ท่าผาถ่านอำเภอเชียงของนะครับ ซึ่งได้รับผลกระทบของพายุวิภานะครับ ที่ตกกระหน่ำนะครับ มาตั้งแต่วันที่ 22 นะครับ ก็จุดดังกล่าวนั้นก็ถือว่ามีแม่น้ำโขงสูงขึ้นตามลำดับครับ วันนี้ก็ถือโอกาสมารายงานสถานการณ์ในระดับแม่น้ำโขงนะครับ ครับ ก็ฝากทุกท่านนะครับ กดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ที่ช่อง baanfai channel นะครับ